สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ
นี่
อย่าบังกล้องครับอย่าบังกล้อง
โอเคอันนี้ไอจะทำเอง
วันนี้ผม มีโอกาสได้มาเที่ยวกรุงเทพครับนานๆทีนะฮะโอ้โห หลังจากที่อยู่ทะเลอยู่ บางเบิดมานานนะครับ เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงแล้วครับพอดีมาก็ มาหาอะไรกินนะที่แรกผมกะว่าจะไปกินไอ้นี่ครับ โคขุนโพนยางคำนะอยากกินมานานแล้ว ทีนี้น้องเอิร์ฟเขาอยากกิน MK ก็เลย ไม่เป็นไรเขาก็พามา
แต่พ่อกว่าจะยอมให้โอ้โหตั้งนาน
เอาเมนูให้ป้าดูหน่อย มันก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับสำหรับ MK นะครับก็มีมาโอ้เป็นสิบสิบปีแล้วแหละ ถามว่ามีอะไรใหม่ไหมก็มีบ้างเล็กน้อยนะที่ปรับเปลี่ยนนะ เมนูนะครับ ผมว่าสมัยก่อน MK อร่อยกว่านี้นะ
เฮ้ยพ่อลืมสั่งไข่
สั่งที่หลังได้ไม่เป็นไร เมื่อก่อนผมว่า MK อร่อยกว่านี้นะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยอร่อยแล้วไม่เป็นไร อ๋อไม่ใช่ อาจจะเมื่อก่อนอร่อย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 กว่านี้ไงแต่ว่าตอนนี้ก็อร่อยนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยนะครับแต่ว่า ผมคิดว่า หรือว่าวัตถุดิบอะไรมันเปลี่ยนไปนะ หรือว่าลิ้นเรามันอาจจะ กินอะไรมาเยอะนะอาจจะเบื่อบ้าง
พ่อทำไมพ่อไม่สั่งข้างบนนั้นน่ะเอาไม่สั่งกินข้างล่างไม่หรอก
นี่สั่งนี่มานะครับเมื่อกี้ เนื้อสไลด์นำเข้า
นี่มัน
เนื้อสไลด์นำเข้านะ
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อเติมน้ำซุปก่อน เนื้อสไลด์นำเข้า แล้วก็เนื้ออะไรอ่ะน้อง ไม่ใช่เนื้อแพะนะเนื้อวัวนะ เนื้อวัว เนื้อวัวครับ
ทำไมพ่อไม่เอาอัน160 บาทอะพ่อสั่งหมู
แล้วก็สั่งเป็ดด้วยใช่ป่ะเราสั่งเป็ดด้วย
แล้วพี่ต้องสั่งไข่เพิ่มนะ สั่งไข่
ไข่ไก่กี่ใบคะ
ไก่กี่ใบพ่อ
เดียวพอ
ไข่ไก่หนึ่งนะคะ
เอา ใบ
ถ้าเป็น160จะเป็นชุดหมูสไลด์
ได้แล้ว อันนี้เป็นน้ำชานะบางคนคิดว่าเป็นเบียร์นะไม่ใช่ ร้าน MK ก็จะมีนี่ให้นะ เหมือนกันเหล้าอ่ะ
ลูกพ่อมาแล้วมาแล้ว
โอ้อะไรเอ่ยเป็ดมาก่อนเลย
ชิมก่อนนะ อร่อยมากเอาชอบเป็ด
เดี๋ยวได้ขอโชว์ก่อนขอโชว์เพื่อนก่อนแน่ ขอโชว์เพื่อนก่อน อันนี้ขนาดจานเล็กนะเนี่ย
จานเล็ก165 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
165 บาท
65 บาทนะไม่แพงหรอก เมื่อกี้ผมดอดเข้าไปดูแอบเข้าไปดู ปูอลาสก้าแล้วแหละที่วิลล่ามาร์เก็ตนะ ที่นี่มันชื่อห้างอะไรนะ ผมลืมทุกทีชื่อมันเป็นห้างใหม่ๆห้างอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ๋อได้ถามน้องก็ได้น้องห้างอะไรนะเรียกยาก
พาซิโอ
ฮะ
พาซิโอ
ห้างพาซิโอ เรียกยากมาก อันนี้หล่นๆหน่อย โอ้น้ำลำไย น้ำลำไยเขาโปรโมชั่นนะ
ทั้งหมด3 รายการนะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เบียร์ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ที่นี่เขาจะให้น้ำเยอะมากเลยนะไม่รู้น้ำอะไรบ้างดู หลอดนะเป็นหลอด
อร่อยนะน้ำใหญ่
อยู่ตรงข้าม หมู่บ้านพานุเลยนะเยื้องๆเยื้องๆก็ไม่ไกลมากนะครับ จริงๆแล้วผมเห็นตั้งแต่สร้างแล้วแหละตามห้างเนี้ย ทีนี้ว่าเราไม่ก็ได้มา ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเยอะแยะขนาดนี้ อ๋อเนื้อสไลด์ขอดูเนื้อสไลด์หนะครับ ดูเนื้อสไลด์นะ อลังการมาก นี่กินดิบได้นะ กินดิบได้
ไม่จืดแล้วป่ะ
เหมือนลาบเลือดเลย
พอเติมน้ำซุปให้หน่อย
โอ้โหเพียบเลยมาเต็มเลยครับ น้ำไว้ทางไหนดีน้ำไว้ทางนี้ มีทั้งน้ำลำไยมีทั้งน้ำ อะไรบ้างเอ่ยเยอะแยะหมดเลย แล้วมีผัก อ๋อแล้วก็ใส่เลยเดือดยังเดือดยัง
ก็เกือบเดือดแล้ว
ก็ นานๆกินทีก็อร่อยนะ เราไม่ได้กินบ่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะช่วงนี้เจ็บขาด้วยนะเป็นเกาต์ป่ะไม่รู้เจ็บขาแต่หมอบอกว่าเป็นเกาต์นะ ก็จะพยายามลดอะไรที่มันเป็นแบบ ซีฟู้ดก็กินไม่ได้ด้วยนะจริงๆแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรต่อไปนะ ช่างหัวมันผมกินหมด
ก็ตะเกียบอ่ะ
ตะเกียบ นี่ครับฝั่งนู้นครับ เห็นยัง มันเดือดหรือยังเอ่ย
กำลังเหลือแล้วได้ที่แล้ว
นี่เนื้อนอกนะ อ๋อก่อนอื่นเราต้องปรุงอันนี้ก่อนนะระวังกล้องนะครับ นี่เลยเขาจะมีนี่ให้นะ กระเทียม กับพริกเขียวนะมันไม่เผ็ดหรอกผมว่านะ ใส่ในเครื่องนี้เขาต้องใส่ในนี้ ก่อนอื่นเราต้องปรุงก่อนนะครับ
เขาใส่มาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะซีดซาดไง โอ้ยควัน อย่างนี้เลย วันนี้น้ำมะนาว ลูกเดี๋ยวป้าชิมก่อนนะ
จะได้ที่
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเดือดแล้ว
พ่อไปไหนอะ
ชาบูครับชาบูไหม
พ่อตักให้หน่อย
เอาอะไร
เนี่ย
เอาเนื้อเขาต้องเคี่ยวเอาตะเกียบมาเคี่ยวแล้วก็ทำงี้ ถึงจะอร่อยอะมา อันนี้นะ เราวนวนวนมันก็สุกแล้วแค่นี้ก็สุกแล้วครับ
ทีวีหรือเปล่าพ่อดูก่อน
ดู แต่มันเยอะไปเปล่า
ไม่เอาเอาไว้นี่ก่อน
เยอะไป ฮะ
แจกไว้เนี่ย
สุกแล้ว
ไม่ใช่แล้ว พ่อผักไป ถูกอร่อย
โอ้ เอาใส่เลยมั้ย
แทนด้วย แทนด้วย
ใส่ทีละชุดก็ได้กินทีละชุดก็ได้ เอาเลย เราไม่ได้สั่งข้าวไม่ต้องกินข้าว
ชอบเป็ดอร่อยดี
เป็นไรอ่ะ อ๋อไม่รู้วันเกิดใครนะครับเปิดเพลงวันเกิด วันเกิดลูกค้า ช่วยเรื่อง ช่วยสดน้ำ MK นี่สั่งแค่พอดีพอดีนะถ้าเกิดเราไม่พอเราก็สั่งใหม่ได้ตลอด สั่งมาได้ตลอดเวลาครับ
ชอบเราชอบเป็ดอะมันอร่อยดี
เกิดอร่อย ประเทศไทยใครๆก็อิจฉานะครับสุดยอด อุดมสมบูรณ์ คนต่างชาติมาร้องโอ้เซอร์ไพรส์หมดนะครับ อาหารการกินขายตลอดเวลานะ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยขายเป็นเวลา ครับ กล้อง